สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้มาทำแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งถึงหน่วยการเรียนรู้ที่สิบสามต่อนะคะ ซึ่งวันนี้จะทำในข้อที่สิบหกถึงข้อที่สามสิบนะคะ อยู่ในหน้าที่แปดสิบสองและหน้าแปดสิบสามนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มฟังแบบทดสอบข้อที่สิบหกได้เลยนะคะ ข้อที่สิบหก คำใดเติมสระโอแล้วมีความหมาย ตัวเลือกที่หนึ่ง ตัวเลือกที่สอง หรือว่าตัวเลือกที่สาม นักเรียนเลือกตัวเลือกใดก็ใช้ดินสอฝนคำตอบในช่องที่เป็นตัวเลขไทยได้เลยนะคะ ข้อสิบเจ็ด คำใดมีพยัญชนะต้นสองตัว ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสิบแปด คำว่าอ้อย มีสระเหมือนกับคำใด ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อที่สิบเก้า คำใดเขียนผิด ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อยี่สิบ จากภาพ ประสมเป็นคำอะไรที่มีความหมาย ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อที่ยี่สิบเอ็ด องุ่น มังคุด จุดจุดจุด ควรเติมคำใดในช่องว่าง ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อที่ยี่สิบสอง จุหมายถึงมาก ข้อใดใช้คำว่าจุได้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง พ่อกินจุ ข้อสอง น้องนอนจุ ข้อสาม พี่เล่นจุ ข้อที่ยี่สิบสาม คำใดเติมงองูเป็นตัวสะกดจึงมีความหมาย ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อที่ยี่สิบสี่ คำว่าหยิก ควรเติมในประโยคใด ข้อหนึ่ง น้องมีผมจุดจุดจุด ข้อสอง น้องโกรธจนหน้าจุดจุด ข้อสาม น้องขยำกระดาษจนจุดจุดจุด ข้อที่ยี่สิบห้า นิทานเรื่องใดมีคำที่ผสมสระอึ ข้อหนึ่ง ลากับจิ้งหรีด ข้อสอง กวางกับเสือ ข้อสาม อึ่งอ่างกับวัว ข้อที่ยี่สิบหก ข้อใดเขียนสระอึถูกต้อง ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อที่ยี่สิบเจ็ด ข้อใดมีเสียงสระเหมือนกับคำว่าไว้ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อที่ยี่สิบแปด คำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดเขียนถูกต้อง ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อที่ยี่สิบเก้า คำที่อ่านว่า ผู้ใหญ่ เขียนอย่างไร ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อที่สามสิบ ครูพาพวกเรา จุดจุดดูน้ำ จุดจุดในลำธาร ควรเติมคำใดในช่องว่างตามลำดับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม สุดยอดเลยค่ะนักเรียน นักเรียนตั้งใจฟังการอ่านแบบทดสอบในข้อที่ สิบหก ถึงข้อที่ สามสิบ ได้ดีมากนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบทดสอบ ให้ถูกทุกข้อเลยนะคะ และขอย้ำว่าทำด้วยตนเองนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ